สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องรักเอาคืน เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 574 ในคืนเดียวกันนั้น จู่ๆมู่ไปก็เริ่มไข้ขึ้น เหยียนอวิคิดว่าวันนี้มู่ไปออกไปข้างนอก เขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วง ดังนั้นจึงตั้งใจเข้ามาดูเป็นพิเศษ ตอนที่เขาเข้ามา เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้ว ไปจิงยืนอยู่ที่หน้าประตูไม่ได้เข้าไป เหยียนอวิเห็นไปจิงเป็นแบบนั้น เขาก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย รู้สึกแปลกๆอยู่ในที คืนดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงวิ่งมายืนรับโทษอยู่ข้างนอกอีก เหยียนอวิเอ่ยเสียงต่ำถามไปจิง ไปจิงส่ายหัวไปมา ไม่พูดจาสักคำ เห็นสภาพการแล้ว เหยียนอวีไม่ได้อะไรต่อมากมาย เขายื่นมือผลักเปิดประตูเข้าไป เห็นเพียงแค่ผ้าห่มที่คลุมไปถึงหัว นอนแน่นิ่งอยู่ข้างในผ้าห่ม เหยียนอวีเห็นท่านอนแบบนั้นของมู่ไป เขาก็ถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ นอนหลับแบบนี้ไม่กลัวจะคลุมตัวเองตายเลย ด้วยเหตุนี้จึงเดินเข้าไปดึงผ้าห่มที่คลุมหัวมู่ไปลง ใบหน้ามู่ไปแดงจัดอย่างผิดธรรมชาติ เหยียนอวีตะลึงงัน รีบยื่นมือไปแตะหน้าผากของมู่ไปทันที ก็เห็นเพียงแค่ความร้อนลวก เหยียนอวีสีหน้าเคร่งขรึม รีบเดินออกไป เพียงไม่นานก็นำพยาบาลเดินเข้ามาอีกครั้ง พร้อมรถเข็นในมือของพยาบาล ทันทีที่ไปจิงเห็น เขาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะปกตอ อีแล้ว เขาไม่มีเวลาจะสนใจเรื่องมู่ไปจะโกรธแล้ว รีบเดินตามเข้าไป ก็เห็นเพียงแค่เหยียนอวิวัดไข้ให้มู่ไป รออีกไม่กี่นาที มู่ไปไข้ขึ้นไปถึงอุณหภูมิ 39 องศา เหยียนอวีขมวดคิ้ว เขาฉีดยาลดไข้ให้มู่ไปอย่างรวดเร็ว ไปจิงอยู่ข้างๆ เอ่ยถามด้วยความตื่นตระหนก เขาเป็นอะไรไปเหรอ เกิดเรื่องอะไรขึ้น เหยียนอวีไม่ได้สนใจเขา จนกระทั่งหลังจากตรวจอาการของมู่ไปเสร็จ เขาถึงได้หันมามองไปจิงอย่างจริงจัง ผมกลับอยากถามมากกว่า คุณกับมู่ไปเป็นอะไรไป ไปจิงยืนรับโทษอยู่ข้างนอก มู่ไปไข้ขึ้นกระทันหัน ถ้าแบบนี้เขายังดูไม่ออก เขาก็โง่แล้วจริงๆ ไปจิงมองมู่ไปที่หลับสนิทบนเตียง แล้วกัดฟันพูด ไปพูดที่ห้องทำงานคุณ เหยียนอวีพยักหน้า เอ่ยกับพยาบาลที่อยู่ข้างๆ นายเฝ้าดูอยู่ที่นี่นะ หลังจากนั้นก็เอ่ยเสียงเย็นกับไปจิง คุณตามผมไปห้องทำงาน ทั้งสองคนเข้าห้องทำงานไป บรรยากาศตึงเครียดมากอย่างยิ่ง เหยียนอวีมองเขาแวบหนึ่งพร้อมเอ่ยขึ้น โอเค คุณพูดเถอะ ไปจิงทำหน้าเคร่งขรึม สารภาพเรื่องวันนี้รวมถึงแผนก่อนหน้านี้ทั้งหมดให้เหยียนอวิฟัง หลังจากพูดจบ เหยียนอวิก็เอามือกดศีรษะ ไม่พูดจาอยู่ตั้งนานสองนาน ตั้งแต่ไปจิงเริ่มพูด สีหน้าของเหยียนอวิไม่น่าดูเอามากๆ จนกระทั่งไปจิงพูดจบ เหยียนอวิแทบอยากจะซัดหมัดใส่ไปจิงสักสองหมัด ตอนคุณทำเรื่องพวกนี้ ทำไมบอกผมสักคำไม่ได้ เหยียนอวิใกล้จะอกแตกตายแล้วจริงๆ คุณคิดใช่ไหมว่าช่วยมั่วไปเรื่องนี้แล้ว มั่วไปจะลืมอดีตไปจนหมดสิ้นได้ ไปจิงเงียบไม่พูดจายืนอยู่ตรงนั้น เหยียนอวิพยายามทำให้อารมณ์ของตัวเองสงบลง ในที่สุดเขาก็ทนไม่ได้ ถอนหายใจออกมา คุณคิดว่าหลายปีมานี้มั่วไปไม่ได้ทำอะไรเสี่ยวเย่ เพราะเขาทำไม่ไหวเหรอ แววตาไปจิงสั่นสะท้าน หมายความว่าไงครับ ถ้ามั่วไปอยากจะทำ เขาก็ทำไปตั้งนานแล้ว ทำไมจะต้องรอจนถึงวันที่คุณมาออกตัวทำให้ เหยียนอวิถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ ตอนนั้นเสี่ยวเย่ทำร้ายมั่วไป อย่างที่ไม่อาจจะเรียกกลับคืนมาได้เพื่อคุณ ถ้าวันนี้มั่วไปทำเรื่องแบบเดียวกันกับเสี่ยวเย่เพื่อแก้แค้น แล้วเขาจะแตกต่างอะไรกับเสี่ยวเย่เหรอครับ ไปจิงช็อก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เขามองเหยียนอวี เหมือนว่าจะเข้าใจอะไรได้ขึ้นมากระทันหัน มั่วไปไม่ทำอะไรเสี่ยวเย่ไม่ใช่เพราะทำไม่ไหว และก็ไม่ใช่เพราะใจดีไม่อยากจะทำ แต่เพราะเขาไม่อยากจะเป็นคนที่เหมือนกันกับเสี่ยวเย่ เพื่อ อาความต้องการส่วนตัวของตัวเอง ก็ทำร้ายคนอื่นโดยไม่ลังเลเลยสักนิด ตามนิสัยของมั่วไป ต่อให้แก้แค้นเสี่ยวเย่แล้ว เขาพอจะนอนข่มตาหลับลงได้อยู่หรือครับ ตอนที่ 575 ที่จริงเขาเคยจะลงมือทำ เมื่อ1 ปีก่อน เหยียนอวิหลับตา1 ปีก่อนเขาใช้เวลา2 เดือน รวบรวมหาหลักฐานการทุจริตในบริษัทของพ่อเสี่ยวเย่ ขอเพียงแต่ส่งหลักฐานพวกนั้นให้ตำรวจ ยังไงก็เพียงพอให้รับโทษที่สมควรจะได้รับได้อยู่แล้ว แต่ตอนที่มู่ไปจะส่งเมลไป เขาก็ล้มเลิกมัน ที่จริงสำหรับมู่ไปแล้ว คนที่ยอมลงมือเป็นเขา ไม่ได้คิดให้เป็นคุณ ถ้าอยากจะแก้แค้นจริงๆ เป็นเขาเองก็ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องลำบากไปจริงเลยด้วยซ้ำ กระทบกระเทือนซ้ำซ้อน มิน่ามู่ไปถึงกลายสภาพเป็นป่วยแบบนี้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงได้ ไปจริงอ้าปากค้าง ทำอะไรไม่ถูกอย่างคาดไม่ถึง เหยียนอวีถอนหายใจเล็กน้อย ก็เหมือนอย่างที่คุณไม่อยากให้มู่ไปมาแปดเปื้อนกับเรื่องนี้ มู่ไปเองไม่หวังจะให้คุณมาแปดเปื้อนมันเช่นเดียวกัน มู่ไปยังไม่ตื่น ไปจริงยืนอยู่หน้าเตียงของเขา ดวงตาปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดฝอยสีแดงสดเต็มไปหมด ผ่านไปครึ่งชั่วโมง มู่ไปขยับแล้ว เหมือนจะตื่นขึ้นมา ไปจิงหัวใจเกร็งแน่น ย่องออกไปจากห้องพักผู้ป่วยอย่างเงียบๆ เขารู้ว่าเวลานี้มั่วไปไม่อยากเจอหน้าเขา เป็นอย่างที่คิดไว้มั่วไปค่อยๆ ตื่นมาอย่างช้าๆ เห็นถุงน้ำเกลือข้างๆ ก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ดูท่าว่าจะลำบากเหยียนอวีอีกแล้ว เขายื่นไปกดกริ่งที่อยู่ด้านข้าง เพียงไม่นานเหยียนอวีก็เดินเข้ามา เหยียนอวีมองเขา เป็นไรไป ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า มั่วไปส่ายหัว เปล่าหรอก ไม่มีอะไรไม่สบาย เขาเอียงหน้ามองเตียงที่อยู่ด้านข้าง นายให้คนมาย้ายเตียงนี้ออกไปเถอะ เหยียนอวีชะงักงันไปครู่หนึ่ง แต่แป๊บเดียวก็มีท่าทีตอบสนองกลับมา เขาพยักหน้าเอ่ย ได้ ฉันจะให้คนมาจัดการทันที งั้นรบกวนนายด้วย เหยียนอวียิ้มหัวเราะ นายกับฉันจะมาพูดรบกวนอะไร เพียงไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสองคนเข้ามาเคลื่อนย้ายเตียงคนไข้เตียงนั้น ออกจากห้องพักผู้ป่วยไป ห้องพักผู้ป่วยที่จากเดิมเคยแออัด เพียงชั่วครู่เดียวก็ว่างเปล่าลงไปมากทีเดียว โม่ไปเห็นพื้นที่ว่างเปล่านั้น เขาก็ยิ้มหัวเราะ เคลื่อนย้ายเตียงในห้องออกไปนั้นง่ายมาก อยากจะเคลื่อนย้ายคนคนนั้นออกไปจากห้องหัวใจ เกรงว่าจะต้องเปลืองเวลาไปอีกช่วงหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่ครั้งแรก ทำเรื่องพวกนี้ เจ็บปวดก็เจ็บจนชินแล้ว เขากับไปจิ่งไม่เหมาะสมกัน ฝืนใจคบกันไปแบบนี้ ไม่ช้าก็เร็วต้องแยกจากกันอยู่ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ สู้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเสีย ยังจะดีกว่า จะได้ไม่ให้เวลานานไปแล้วเพิ่งมาตัด มันจะยิ่งเจ็บจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว ไปจิ่งยืนอยู่ที่นอกประตู เห็นเตียงผู้ป่วยถูกผลักออกมาจากข้างในห้อง เพียงชั่วพริบตาเดียวนั้น หัวใจไปจิ่งก็ค่อยๆชาอย่างช้าๆ มีสิ่งของอะไรบางอย่าง ค่อยๆห่างออกไปจากห้องนี้ ไม่กี่วันต่อมา ไปจิ่งไม่ได้มาปรากฏตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่เห็นหน้าไปจิ่งทำให้มู่ไปโล่งใจไปที อย่างน้อยในเวลานี้เขาก็ไม่อยากเจอไปจิ่ง หลังจากรอร่างกายเขาฟื้นตัวหายดี เขาก็หาเวลาว่างเก็บกวาดห้อง เอาของทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับไปจิ่งเก็บลงกล่อง จนกระทั่งเขาเห็นลูกกวาดที่ตอนนั้น ไปจิ่งซื้อบุหรี่มาแล้วส่งให้เขาจากลิ้นชักที่อยู่ด้านข้าง หัวใจมู่ไปบีบคั้น เขาหยิบลูกกวาดนั้นขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือแล้วกำแน่นเล็กน้อย เขายังจำได้ตอนนั้นที่ไปจิ่งให้ลูกกวาดเขา ในใจเขารู้สึกตื่นเต้นดีใจ มู่ไปลืมตาขึ้น เอาลูกกวาดวางใส่ในกล่อง แล้วปิดฝากล่องทันที ปิดผนึกลูกกวาดนั้นอยู่ในความมืดตลอดไป ไปจิ่งไม่มาปรากฏตัวที่โรงพยาบาล เขาเองก็ไม่อยากจะติดต่อไปจิ่งอีก ด้วยเหตุนี้เขาจึงหอบเอากล่องไปยังห้องทำงานของเหยียนอวี วางกล่องลงบนโต๊ะของเหยียนอวี รบกวนนายเอานี่ไห ห่อเขาที เหยียนอวีมองดูกล่องใบนั้นพลางเอ่ยถาม ทำไมไม่ให้เอง มั่วป๋ายเบนสายตาหนีด้วยสายตาเรียบเฉย ไม่มีอะไรต้องเจอแล้ว เขาพูดจบก็เดินออกไป เหยียนอวีมองดูกล่องใบนั้นแล้วถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ เขาหยิบมือถือออกมาโทรหาไปจริง มีเวลามาเจอกันที่ร้านกาแฟใต้ตึกโรงพยาบาลสักหน่อยไหมครับ ไปจริงไม่ลังเล เอ่ยไปตรงๆ ได้ครับ วันนี้ผมจะเข้าไปตอนบ่าย ตอนที่ 576 ต้องไปจากที่นี่แล้ว หลังจากเหยียนอวิวางสาย เขาก็มองกล่องที่อยู่บนโต๊ะแล้วถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เดิมที่คิดว่าพวกเขาคืนดีกันแล้ว ใครจะคิดว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นกระทันหันในเวลานี้ได้ เขากุมขมับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ช่างเถอะ ช่างเถอะ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาก่อขึ้นทั้งนั้น มั่วไปกลับมายังห้องพักผู้ป่วย มองดูห้องที่ว่างเปล่า ในใจก็มีความรู้สึกบางอย่างที่พูดไม่ออกเอ่ยขึ้นมา เหมือนข้างในทะลุเป็นลูกลวงขนาดใหญ่ว่างเปล่า เวลาผ่านไปนานแล้ว มั่วไปหลับตาลง ปกปิดความเศร้าเสียใจสู่ก้นบึ้งของหัวใจลงไปอย่างช้าๆ หลังจากไปจิงมาถึงที่ร้านกาแฟใต้ตึก เขาก็โทรหาเหยียนอวี เพียงไม่นานเหยียนอวีก็ยกกล่องเดินเข้ามา ไม่เจอกันไม่กี่วัน ไปจิงผอมลงเท่าตัว เหยียนอวีอดไม่ได้ที่จะอยากถอนหายใจ สองคนนี้ต่างฝ่ายต่างใช้วิธีของตัวเองทรมานตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเดินไปอยู่ต่อหน้าไปจิงอย่างช้าๆ แล้วนั่งลงไป ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ เหยียนอวีเอ่ยถามเสียงต่ำ ไปจิงพยักหน้ารับ ดีมากครับ เหยียนอวีได้ยินก็เอ่ยต่อ เขาสบายดีมาก คุณวางใจได้ครับ มือไปจิงที่วางอยู่บนแก้วกำแน่นขึ้นเล็กน้อย ราวกับว่าแบบนี้จะทำให้ตา เวิงสงบจิตใจลงขึ้นมาได้บ้าง ยามได้ยินเรื่องของมั่วไป เวลาผ่านไปสักพัก ไปจิงขานรับ รบกวนคุณดูแลเขาเยอะๆด้วยนะครับ วางใจเถอะครับ ผมเป็นเพื่อนของเขา ต้องดูแลเขาได้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เหยียนอวีมองเขาแวบหนึ่ง แล้วคุณล่ะ ไม่เป็นไรจริงๆเหรอครับ เหยียนอวีมองเขาอีกแวบหนึ่ง แล้วค่อยเก็บสายตากลับเข้ามา ผมต้องไปจากที่นี่2 วัน จู่ๆไปจิงก็เอ่ยขึ้นกระทันหัน เหยียนอวีเลิกคิ้ว วันผ่าตัดวันนั้นคุณจะกลับมาได้หรือเปล่าครับ ได้ครับ ผมจะอยู่กับเขาตอนผ่าตัด ไม่ว่ามั่วไปอยากจะเจอเขาหรือไม่ก็ตาม เขาก็จะอยู่เคียงข้างมั่วไป เมื่อก่อนเขาผิดพลาดไปแล้ว ครั้งนี้เขาจะผิดพลาดอีกไม่ได้แล้ว เหยียนอวี่เห็นแบบนี้แล้วก็พยักหน้ารับ การผ่าตัดของเขาอยู่ช่วงบ่าย ผมจะพยายามเลทให้นิดหน่อย ไปจิงพยักหน้ารับ ขอบคุณนะครับ เหยียนอวี่หยุดสักพัก ทำไมต้องไปเวลานี้ด้วยเหรอครับ ไปจิงยิ้มหัวเราะ เจียงมู่เฉินจะแต่งงานแล้วครับ เหยียนอวี่เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ไม่หรอกมั้งครับ เร็วขนาดนี้เชียว ซือเหยียนต้องการจะขอแต่งงาน อยากจะให้พวกเรามาทำเซอร์ไพรส์ให้เจียงมู่เฉินครับ พูดถึงตรงนี้ไปจริงก็หยุดสักพัก ถ้าเป็นไปได้ เขาก็อยากจะจดทะเบียนสมรสกับมู่ไป ยังไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเหมือนกัน ไปจริงถอนหายใจ ถึงอย่างไรไม่ช้าก็เร็วสักวัน เขาจะต้องคว้ามู่ไปมาอยู่ข้างกายเขาให้ได้ ตอนนี้ทำไม่ได้ เขาก็จะพยายามต่อไป พูดคุยกับเหยียนอวีอีกไม่กี่ประโยค ไปจิงก็เตรียมจะออกไป หลังจากเหยียนอวีออกไป ไปจิงถึงเพิ่งหอบเอากล่องที่มู่ไปส่งให้เขาเดินออกมา ออกจากร้านกาแฟมาแล้ว ไปจิงไม่ได้รีบออกไปทันที เขาเอากล่องวางในรถ แล้วกลับเข้ามาในโรงพยาบาลอีกครั้งหลังจากนั้น เขาไปยังห้องพักผู้ป่วยของมู่ไปอีกครั้ง ประตูปิดแน่นสนิท ไปจิงยืนอยู่หน้าประตูแอบมองเข้าไปดูแวบหนึ่ง มู่ไปกำลังคลุกตัวอ่านหนังสืออยู่บนโซฟา ไปจิงมองอย่างลึกซึ้ง อาลัยอาวรณ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายก็ไม่กล้าจะอยู่ต่อ เดินจากไปอย่างเงียบงันไร้เสียงใด จิตใต้สำนึกสั่งให้มู่ไปมองไปทางประตู เพียงแต่ว่าหน้าประตูก็ว่างเปล่า ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่กลับเบนสายตากลับมาอีกครั้ง ใกล้จะถึงสัปดาห์ของการผ่าตัด มู่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลา ไม่ได้ออกไปไหน เหยียนอวีมักจะมาอยู่เป็นเพื่อนเขาเสมอ เขาเป็นคนเงียบๆ แต่ก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสบาย ราวกับไปจิงสลายหายไปไม่เหลืออย่างไรอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นมู่ไปหรือว่าเหยียนอวี ไม่มีใครเอ่ยถึงเขาแม้สักคน วันนั้นเจียงมู่เฉินขอแต่งงานกันเอิกเกริกใหญ่โต เช้าวันต่อมาเขาถึงเพิ่งเห็นข่าว มู่ไปถือแท็บเล็ตไว้ เขาอดจะยิ้มหัวเราะไม่ได้ ขอแต่งงานได้เปิดเผยสะเทือนวงการขนาดนี้ คาดว่าคงจะมีเพียงแค่เจียงมู่เฉินคนเดียวแล้ว ตอนที่ 577 เจียงมู่เฉินในจอยังเย่อหยิ่งทะนงตัวไม่ต่างจากเมื่อก่อน แต่คิดไม่ถึงว่าเจียงมู่เฉินผู้เย่อหยิ่งจะใช้วิธีประกาศ ให้โลกรู้แบบนี้ขอซือเหยียนแต่งงาน คงจะเพราะรักมาก รักมากๆถึงได้ทำมาถึงขั้นนี้ได้มั้ง มู่ไปอวยพรให้โดยไร้เสียง ขณะเดียวกันก็อิจฉาอย่างเงียบๆไปด้วย เขาก็เคยคิดเหมือนกัน ว่าตัวเองใกล้จะหาความสุขเจอแล้ว แต่อีกแค่ก้าวเดียว ก้าวเดียวเท่านั้น ครั้งนี้ในที่สุดเขาก็ตื่นแล้วจริงๆ ฝันที่ไม่ควรจะฝัน ต่อไปเขาก็คงจะไม่ฝันแบบนี้ไปอีกชั่วนิรันดร์แล้ว ข่าวในแท็บเล็ต มั่วไปเอาแต่กดเปิดดูซ้ำๆเปิดเล่นซ้ำๆนึกถึงประโยคนั้นซ้ำๆอยู่ในห้องพักผู้ป่วย ในเมื่อเป็นของมั่น นายอยากจะถือโอกาสนี้แต่งงานกันเลยไหม แล้วก็ประโยคนั้นของซือเหยียน ได้ แพรขนตายาวของมั่วไปสั่นสะเทือน ที่จริงตอนนั้น เขาเองก็มีของมั่น เพียงแต่น่าเสียดาย ไม่มีคนตอบรับเขาว่า ได้ สักคำ วันนั้นตอนค่ำ ซือเหยียนขอแต่งงาน ไปจิงยืนอยู่ในมุมมืดมองเห็นทุกกระบวนการกับตาของตัวเอง เขามองดูซือเหยียนและเจียงมู่เฉินภายใต้แสงไฟ ไปจิงเห็นซือเหยียนก็อดจะยิ้มหัวเราะไม่ได้ ซือเหยียนคนที่เย็นชาเรียบเฉยมาตลอด แต่ตอนขอแต่งงาน สีหน้า ท่าทางกลับดูตื่นตระหนกเป็นพิเศษ ส่วนคุณชายน้อยผู้เย่อหยิ่งคนนั้นยังคงเย่อหยิ่งเหมือนเดิม แต่กลับเย่อหยิ่งเกินเบอร์ไปมาก ไปจิงเห็นซือเหยียนในชุดสีขาวราวหิมะ เขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่าถ้าวันหลัง เขาทำแบบนี้กับมั่วไปบ้าง จะดีกว่าซือเหยียนไปได้หรือเปล่า จนกระทั่งหลังจากซือเหยียนสวมแหวนให้เจียงมู่เฉินแล้ว ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ สายตาไปจิงก็มาจดจ่ออยู่ที่แหวนวงนั้น ในตาค่อยๆแปรเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ มีความสับสนอยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเจียงมู่เฉินก็ควักเอามือถือออกมา เดิมไปจิงยังกำลังสงสัยอยู่ ต่อมาก็ได้ยินเสียงของมั่วไป ไปจิงแข็งทื่อไปทั้งตัวโดยอัตโนมัติ เขาได้ยินเสียงมั่วไปในมือถือ หัวใจก็ค่อยๆบีบรัดตัวแน่นอย่างช้าๆ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ เสียงมั่วไปถึงได้หยุดลง เวลานี้ไปจิงแทบอยากจะพุ่งตัวไปโรงพยาบาล แล้วคว้ามั่วไปมากอดไว้จะหมอกอย่างแน่นสนิท เขายิ้มหัวเราะ ภายใต้แสงไฟช่างดูขมขื่นเหลือเกิน หลังจากร่วมงานแต่งงานของเจียงมู่เฉินกับซือเหยียนเสร็จแล้ว ไปจิงไม่ได้อยู่ต่อนาน เขามุ่งหน้าออกจากโบสถ์ไป ตอนที่จะไป เจียงมู่เฉินเชิดตามองเขา นายอย่าคิดจะรังแกไปของฉันนัก ถ้านายกล้ารังแกเขา ฉันจะเล่นงานนายตายแน่ ไปจิงขานรับ ต่อให้ส่งตัวไปให้รังแก เขาก็รังแกมั่วไปไม่ลงหรอก เจียงมู่เฉินมองดูเขาพลางถอนหายใจเงียบๆ เอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ทำไมฉันถึงมีความรู้สึกเหมือนแต่งลูกชายออกเรือนนัก ดวงตาสีดำขลับของซือเหยียนจดจ่ออยู่ที่เจียงมู่เฉิน ในชุดสูทสวมรองเท้าหนังซึ่งยืนอยู่คอก ห่างกาย เอ่ยอย่างไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว สู้ๆนะ ไปจิงมุมปากกระตุกแล้ว รู้สึกว่าซือเหยียนเจ้าหมอนี่พอแต่งงานแล้ว ท่าทีที่มีต่อเขาทำแบบขอไปทีเกินไปจริงๆหลังจากออกจากพิธีแต่งงานไป ไปจิงก็มุ่งหน้าไปสนามบิน ขึ้นบินกลับไป เมื่อเขามาถึง เวลาก็ใกล้จะถึงช่วงผ่าตัดแล้ว ระหว่างทางหลังจากไปจิงทราบเวลาผ่าตัดที่แน่ชัดกับเหยียนอวีแล้ว เขาก็รีบตามเข้าไปทันที เขาพุ่งเข้าไปถึงห้องพักผู้ป่วย เขาก็เห็นมั่วไปนอนบนเตียงคนไข้ที่ถูกเข็นออกมา ไปจิงหัวใจบีบคั้น รีบเร่งฝีเท้าตามอยู่ข้างหลัง ระมัดระวังกลัวมั่วไปจะเห็นเขา จนกระทั่งมั่วไปถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ไปจิงได้ยืนอย่างเปิดเผยอยู่หน้าประตู เหยียนอวีตามมาอยู่ด้านหลัง มั่วไปถูกผลักเข้าไปแล้ว เหยียนอวีถึงเพิ่งจะเตรียมเข้าไป เขาเห็นไปจิงยืนอยู่ที่หน้าประตู ก็เอื้อมมือไปตบบ่าอีกฝ่าย วางใจได้ครับ ไม่มีความเสี่ยงอะไรที่ใหญ่เกินไป ไปจิงพยักหน้ารับ แต่สีหน้ากลับไม่ผ่อนคลายลงอยู่ตลอดเวลา ตอนที่ 578 สมควรได้รับกรรม เหยียนอวีรีบเข้าไปผ่าตัด เขาไม่ได้พูดอะไรต่อมากมาย เดินมุ่งหน้าเข้าไปทันที ไปจิงมองดูประตูที่ปิดสนิท หัวใจก็บีบคั้นรัดตัวแน่นโดยอัตโนมัติ ขณะที่มู่ไปนอนอยู่บนเตียงคนไข้ที่ถูกเข็นเข้ามาห้องผ่าตัด เขาก็อดไม่ได้ที่จะมองกลับไปแวบหนึ่ง นาทีนั้นเขากำลังคิดว่าไปจิงจะมาปรากฏตัวได้หรือเปล่า เพียงแต่น่าเสียดายตอนที่เขาหันมองกลับไป เขาก็มองไม่เห็นไปจิง มู่ไปยิ้มหัวเราะโดยไร้เสียง ก็ใช่สิ ตอนนี้ระหว่างพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน ไปจิงไม่จำเป็นต้องมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ เขาค่อยหันหน้ากลับไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้ตัวเองถูกเข็นเข้าไปในห้อง ที่จริงต่อจากนี้ ขอเพียงแต่มู่ไปหันกลับมาอีกครั้ง เขาก็จะเห็นได้ว่าข้างหลังเขามีคนคนหนึ่งเดินตามมาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก เพียงแต่น่าเสียดาย ขณะที่มู่ไปถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดมา เขาก็ไม่ได้หันมามองอีกครั้ง ไปจริงคนนั้นที่เดินตามหลังมาตลอด มู่ไปไม่ได้มองเห็นเขาเลยด้วยซ้ำ นาทีนั้นที่กำลังจะหมดสติไป จู่ๆใบหน้าไปจริงก็ฉายสะท้อนขึ้นมาอยู่ต่อหน้ามู่ไป ที่จริงถ้าไปจริงปรากฏตัว บางทีเขาอาจจะให้อภัยไปจริงได้โดยข้อแม้ใดๆ ครึ่งเดือนหลัง จากนั้นตำรวจก็ได้รับจดหมายรายงานการกระทำผิดต่อทางการ เนื้อความในจดหมายร้ายแรงอย่างยิ่ง จึงลงมือปฏิบัติการจับกุมตัวคนกลับมาโดยฉับพลัน ไมเคิลนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่อยู่ไม่ห่างไกลนัก เขาเห็นทุกอย่างกับตาตัวเอง หลังจากนั้นก็โทรหาไปจิงทันที ส่งต่อให้ทางตำรวจจัดการแล้วเรียบร้อย ไปจิงขานรับ ก็ถือว่าเซียวเย่สมควรได้รับกรรมแล้ว ไมเคิลเอ่ยถามไปจิงด้วยความสงสัยใคร่รู้ ทำไมถึงล้มเลิกความคิดก่อนหน้านี้ แล้วเลือกวิธีส่งให้ตำรวจจัดการแทน ทางปลายสายเงียบงันอยู่นาน เขาเอ่ยเสียงเรียบๆ คงจะเพราะวันข้างหน้าจะรู้สึกว่าสบายได้เมื่อยืนอยู่ใต้แสงอาทิตย์มั้ง จะสักเท่าไหร่ ไมเคิลก็เข้าได้แล้วสำหรับการตัดสินใจของไปจิง ไมเคิลไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรอยากจะซักถามแล้ว ที่จริงส่งให้ตำรวจจัดการตามกฎหมายเป็นผลลัพธ์การจัดการที่ดีที่สุดแล้ว ฉันอาจจะอยากทำเรื่องหนึ่งที่บ้าๆบอๆก็ได้ ไมเคิลเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เรื่องอะไร จู่ๆไปจิงก็ยิ้มหัวเราะขึ้นมา ชิงตัวคน3 วันต่อมานะคฤหาสน์ที่เงียบสงบ โม่ไปนอนอยู่บนเตียง ไม่รู้ว่าหลับไปนานเท่าไหร่ เขาเอามือกดขมับที่ค่อนข้างรู้สึกปวดไว้ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ เขามองดูไปรอบๆ ไม่ค่อยจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาเท่าไหร่นัก ที่นี่ที่ไหนกัน ก่อนหน้านี้เขามีชีวิตอยู่ แล้วยังอยู่ในคอนโดมิเนียมของตัวเองไม่ใช่เหรอ แม้แต่รองเท้า โม่ไปก็ไม่ทันใส่ เดินเท้าเปล่าออกไปทั้งอย่างนี้ ข้างนอกว่างเปล่าและเงียบมาก โม่ไปรู้สึกแปลกๆอยู่ในใจ เขาเดินตามบันไดลงมา ชั้นล่างมีกลิ่นหอมจางๆโชยมา โม่ไปเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เดินเข้าไปดูทันที ในห้องครัวมีเสียงดังสะท้อนขึ้นมา ข้างในมีเงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ หลังจากโม่ไปเดินเข้าไปได้เห็นเงาร่างคนชัดๆแล้ว เขาก็ยืนอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหวใดๆ คนที่อยู่ข้างในก็เห็นโม่ไปแล้ว เขาหันมายิ้มเบาๆให้โม่ไป โม่ไปบีบที่ปลายนิ้วตัวเอง ความเจ็บแปลบที่ปลายนิ้วเตือนโม่ไปให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เขามองดูประตูห้องครัวที่ถูกดึงเปิดไว้ เอ่ยถามด้วยความตกตะลึงมากทีเดียว นายอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไปจิงมองเขาด้วยความขบขัน ที่นี่บ้านผม ผมต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้ว โม่ไปชะงักงัน ก่อนจะเอ่ยถามต่อ งั้นแล้วทำไมฉัดนออยู่ที่นี่ ไปจิงยิ้มหัวเราะเล็กน้อย ที่นี่ก็เป็นบ้านคุณเหมือนกัน คำพูดที่ไปจิงพูดออกมา เขารู้จักทุกคน แต่ทำไมพอเอามาวางอยู่ด้วยกัน เขาถึงฟังไม่เข้าใจเลยสักคำ ที่นี่ก็เป็นบ้านของเขาคืออะไร เห็นเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ไปจิงก็ยกยิ้มมุมปากขึ้นด้วยความขบขัน ที่นี่เป็นบ้านของพวกเรา พูดจบยังกระพริบตาปริบๆให้เขาอีก โม่ไปใช้เวลา3 นาทีในการปรับความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้เรียบร้อย เขามองไปจริงอย่างไม่กล้าจะเชื่อได้ทันทีหลังจากนั้น นายทำเหรอ ตอนที่ 579 ไปจริงยอมรับโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทำเอาโม่ไปโมโหจนสีหน้าเปลี่ยนไปหมดแล้ว นายเป็นโรคจิตเหรอ โม่ไปรู้สึกว่าคนคนนี้เพี้ยนแล้วจริงๆ คิดไม่ถึงว่าจะฉวยโอกาสกล้าลงมือทำเรื่องแบบนี้ตอนที่เขาไม่รู้ตัว ยังมีเหยียนอวีด้วยใช่ไหม เขาช่วยนายด้วยใช่ไหม โม่ไปใกล้จะระเบิดลงแล้วจริงๆ ตื่นมาในสถานที่แปลกตาไม่พอ ยังได้ยินคำพูดแบบนี้อีก ใครเห็นใครก็ใจเย็นไม่ลงแล้ว ไปจิงยืนอยู่ที่เดิมปล่อยให้โม่ไปด่าทอต่อว่า ไม่ว่าโม่ไปจะพูดอะไร เขาก็ไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้น โม่ไปพูดมาตั้งนาน ไปจิงไม่พูดอะไรสักคำ เหมือนต่อยกับปุยฝ้าย ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรสักอย่าง โม่ไปไม่รู้จริงๆ ไปจริงหมายความว่ายังไงกันแน่ พวกเขาสองคนจบกันไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ทำเรื่องแบบนี้ จะมีความหมายอะไรอีก ผ่านไปสักพัก เขาค่อยๆสงบจิตสงบใจลงอย่างช้าๆ โม่ไปกุมขมับอย่างจนใจ ทำให้ตัวเองใจเย็นลง อย่าเดือดดาลเกินไป หลังจากผ่านไปไม่กี่นาที โม่ไปถึงได้เอ่ยด้วยใจที่สงบลง ไปจริง นายจะก่อเรื่องไปถึงเมื่อไหร่กัน ไปจริงส่ายหัว ผมไม่ได้ก่อเรื่อง ระหว่างฉันกับนายไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว ตอนนี้นายทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอีก ไปจริงส่ายหัวอีกครั้ง เกี่ยวข้องสิ ไม่มีวันจะไม่เกี่ยวข้องกัน โม่ไปปวดหัวจนต้องกุมขมับ นายไม่ได้โผล่หน้าไปตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เหรอ ไม่รบกวนกันเหมือนเมื่อก่อนไม่ดีเหรอ เวลาเกือบ1 เดือนแล้ว ไปจริงไม่ได้ปรากฏตัวแม้สักครั้ง เขาเองก็คุ้นชินกับชีวิตที่ไม่มีไปจริงแล้ว เดิมเขาคิดว่าระหว่างพวกเขาจะไม่รบกวนซึ่งกันและกันต่อไป แต่ตอนนี้หมายความว่าอะไร นี่ไปจริงกำลังจะทำอะไรอีก คุณจะโทษผมว่าช่วงนี้ผมไม่ได้โผล่หน้าไปเลยใช่ไหม ไปจริงไม่ได้พูดอย่างอื่น แต่เอ่ยปากขึ้นมากระทันหัน โม่ไปชะงักงันไปครู่หนึ่ง แววตาฉายสะท้อนความจนใจ ฉันไปโทษนายว่าไม่ได้โผล่หน้าไปเมื่อไหร่กัน ผมไม่ได้โผล่หน้าไป ผมมีเหตุผล โม่ไป ผมไม่ได้ตั้งใจจะไม่ไปหาคุณ โม่ไปถอนหายใจ นายโผล่หน้าไปหรือไม่ ปรากฏตัวเมื่อไหร่ สำหรับฉันแล้ว ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ไปจริงไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกับโม่ไปอีกต่อไป แต่เดินกลับมายังตำแหน่งเดิมเมื่อครู่นี้ โม่ไปเห็นเขาจู่ๆ ก็ไม่พูด จึงเดินเข้าไปหาทันที เขาจำเป็นต้องพูดกับไปจิงให้ชัดเจน ถ้าไม่อย่างนั้นต่อให้ครั้งนี้เขาออกไปได้ วันหลังไปจิงก็จะอ้างเหตุผลอื่นมาหาเรื่องเขาอีก ไปจิง นายฟังฉันชัดไหมว่าเมื่อกี้ฉันพูดอะไร ไปจิงไม่ตอบคำถามของมั่วไป แต่หยิบชามด้านข้างมา แล้วตักของบางอย่างที่อยู่ในหม้อใส่ชามนี้ หลังจากนั้นก็ยกออกมาเสิร์ฟ เขาเดินไปหยุดอยู่ข้างๆมั่วไป ก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำ หิวแล้วใช่ไหม มากินเกี๊ยวน้ำกัน มั่วไปตัวแข็งทื่อ ความไม่น่าเชื่อประกายในแววตา ฉันไม่กิน จิตใต้สำนึกสั่งให้เขาปฏิเสธแล้ว ไปจิงเองก็ไม่รีบร้อน เขาเดินมาถึงที่หน้าโต๊ะอาหาร วางชามเกี๊ยวลงบนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วหันกลับมามองมั่วไป กินเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม มั่วไปหัวใจเกร็งแน่น เขาแอบด่าตัวเองในใจว่าไม่คืบหน้าไปไหนสักที เขาหันหลังไม่มองไปจริง อย่าคิดว่าทำเป็นน่าสงสาร แล้วเขาจะใจอ่อนได้ ไปจริงเห็นเขาไม่สบอารมณ์แบบนั้น ก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย คุณมากิน ผมจะอธิบายให้คุณฟัง เป็นไง โม่ไปยืนอยู่ที่เดิม หัวใจบีบคั้น คิดดูแล้วก็ปฏิเสธดีกว่า ไม่ต้อง นายอธิบายมาเลย พวกเราพูดกันชัดเจนแล้ว ฉันจะไป ในตาไปจิงประกายความหดหู่ แต่เพียงชั่วขณะเขายิ้มออกมา กินเสร็จ ผมค่อยพูด โม่ไปหันมาถลึงตาใส่ไปจิงทันที นายขู่ฉันเหรอ ไปจิงฝืนยิ้ม ถึงอย่างไรตอนนี้ในใจ ของโม่ไป เขาก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์อะไรอยู่แล้ว เขาไม่ถือสาที่จะเพิ่มการข่มขู่เข้าไปอีก ด้วยเหตุนี้เขาจึงมองโม่ไปแล้วเอ่ยขึ้นว่า จะกินหรือไม่กิน คุณตัดสินใจเองนะ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ